สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงรายเดือนกันค่ะ วันนี้เราจะมาเช็คดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเพื่อนๆราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ มาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของคุณในเดือนนี้จะมีเรื่องราวอะไรโดดเด่นทั้งการงาน การเงินความรักและสุขภาพค่ะสำหรับราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังการเปลี่ยนแปลง หลายสิ่งหลายอย่างที่เคยนิ่งเงียบอาจเริ่มขยับเขยื้อน บางคนจะได้โอกาสใหม่ๆในหน้าที่การงาน ขณะเดียวกันก็ต้องระวังการตัดสินใจที่รีบร้อนเกินไป เพราะอาจนำไปสู่ความวุ่นวายได้ แต่โดยรวมถือเป็นเดือนที่คุณสามารถสร้างความก้าวหน้าให้ตัวเองได้ หากรู้จักวางแผนอย่างรอบคอบค่ะ มาดูกันที่เรื่องการงานของชาวราศีมังกรนะคะ สำหรับเดือนกันยายนนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่มีพลังงานดีมากๆ ในเรื่องของงานเลยค่ะ ช่วงต้นเดือน งานของคุณจะราบรื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ สิ่งที่เคยติดขัดหรือมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ จะได้รับการแก้ไข เพื่อนร่วมงานหรือทีมงานรอบข้าง พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับคุณมากขึ้น ทำให้บรรยากาศในการทำงานเป็นไปในทางบวกค่ะ ใครที่ต้องทำงานเป็นทีม หรือมีงานที่ต้องประสานกับหลายฝ่าย คุณจะทำได้อย่างลงตัว และได้รับการสนับสนุนจากทั้งเพื่อนร่วมงานและหัวหน้าเลยนะคะ นอกจากนี้ชาวราศีมังกรเองก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะแสดงออกและกล้าที่จะนำเสนอความคิดเห็นของตัวเอง เวลาคุณพูดหรือเสนอไอเดียก็จะได้รับการยอมรับมากขึ้นค่ะ เป็นจังหวะที่ดีมากในการแสดงศักยภาพของคุณออกมาให้ทุกคนเห็น เข้าสู่ช่วงกลางเดือน บอกเลยค่ะว่าพลังงานงานเริ่มเข้มข้นขึ้นไปอีก คุณมีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายงานสำคัญในองค์กร อาจจะเป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้น งานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว หรือแม้กระทั่งได้เป็นหัวหน้าทีม คอยประสานงานและดูแลคนอื่นๆ สิ่งนี้จะทำให้คุณได้รับการยอมรับและความเชื่อมั่นจากผู้ใหญ่ในที่ทำงานมากขึ้นค่ะ แม้งานจะมากขึ้น ความรับผิดชอบจะหนักขึ้น แต่ก็อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นโอกาสที่จะทำให้คุณก้าวหน้าในสายงานอย่างชัดเจนค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากที่จะพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง และสร้างเครดิตที่ดีต่ออนาคต คนที่กำลังมองหางานใหม่ บอกเลยว่ามีข่าวดีค่ะ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้งานจากคนรู้จัก หรือมีคนชวนไปทำงานด้วย เป็นงานที่เหมาะสมกับความสามารถและเปิดโอกาสให้คุณได้เติบโตต่อไป ที่สำคัญ งานที่เข้ามาใหม่นี้มีแนวโน้มจะมั่นคง และทำให้คุณรู้สึกว่ามีคุณค่าในสิ่งที่ทำค่ะ โดยรวมแล้วดวงการงานของชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สดใสและก้าวหน้าอย่างมากค่ะ เพื่อนร่วมงานดี ผู้ใหญ่สนับสนุน และโอกาสใหม่ๆก็เข้ามา คุณเพียงแค่ต้องเปิดใจ กล้าที่จะรับผิดชอบ และตั้งใจทำอย่างเต็มที่ ผลลัพธ์ที่ได้จะสร้างทั้งความสำเร็จและความภูมิใจให้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ จำไว้นะคะว่า การงานที่เติบโตไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความพยายามของคุณด้วย เดือนนี้เป็นเหมือนเวทีที่ทำให้ชาวราศีมังกรได้เปล่งประกาย อย่ากลัวที่จะก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น เพราะคุณมีศักยภาพมากพอที่จะทำได้ค่ะ เรื่องการเงินสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างท้าทายพอสมควรค่ะ เพราะคุณอาจเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ทำให้ต้องนำเงินเก็บที่สะสมไว้มาใช้ หรือบางคนอาจถึงขั้นต้องขายทรัพย์สิน ขายอสังหาริมทรัพย์ หรือถอนเงินลงทุนออกมาเพื่อหมุนเวียนให้สถานการณ์คล่องตัวขึ้น สิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจบ้าง แต่ในมุมบวกก็คืออย่างน้อยคุณยังมีสิ่งที่พึ่งพาได้ มีเงินเก็บ มีทรัพย์สิน หรือมีการลงทุนที่สามารถนำมาใช้ยามฉุกเฉิน แปลว่าคุณวางแผนชีวิตมาดีพอสมควร ไม่ได้ตกอยู่ในภาวะที่จนตรอกจนไม่มีทางออกค่ะ ช่วงปลายเดือน ต้องเตือนเป็นพิเศษนะคะว่า คุณอาจเผลอใช้จ่ายเกินตัว ฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่อยากได้มากกว่าสิ่งที่จำเป็น บางครั้งเป็นการซื้อเพื่อให้รางวัลตัวเองหรือแก้เครียด แต่กลับทำให้การเงินตึงตัวกว่าเดิม ตรงนี้ต้องระมัดระวังและเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า ควรใช้เงินอย่างมีสติ และจัดลำดับความสำคัญของรายจ่ายให้ชัดเจนค่ะ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากให้ระวังคือเรื่องคดีความหรือข้อพิพาทด้านการเงิน หากคุณมีคดีความที่ค้างอยู่ หรือมีการเซ็นสัญญาเรื่องเงินกับผู้อื่นในอดีต เดือนนี้อาจมีความเคลื่อนไหวที่ทำให้คุณต้องจ่ายเงินชดใช้ หรือเสียเงินก้อนใหญ่ไปบ้าง ดังนั้นควรตรวจสอบเอกสารและข้อตกลงทุกอย่างให้รอบคอบ และถ้าเป็นไปได้ควรมีผู้เชี่ยวชาญช่วยดูรายละเอียดค่ะ สำหรับใครที่เคยให้เพื่อนหรือคนรู้จักยืมเงิน อาจเจอปัญหาติดขัดในเดือนนี้ เช่น ทวงยาก หรือได้คืนไม่ตรงตามที่ตกลงไว้ จึงควรใช้ความระมัดระวังให้มากๆ หากมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือทางการเงินในช่วงนี้ และถ้าคุณไม่เคยให้ใครยืมเงินมาก่อน เดือนนี้ก็อาจมีคนมาขอหยิบยืมจริงๆ ตรงนี้คุณต้องพิจารณาดีๆ ว่าการช่วยเหลือจะกระทบตัวเองหรือไม่ แม้ว่าภาพรวมการเงินในเดือนนี้จะดูตึงๆ และมีความท้าทาย แต่ก็อยากให้ชาวราศีมังกรมองในมุมบวกว่าทุกสถานการณ์คือบทเรียนค่ะ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการจัดการเงินอย่างรอบคอบมากขึ้น ได้ฝึกการควบคุมความอยาก และได้วางแผนรับมือกับความเสี่ยงในอนาคตให้ดีขึ้น คำแนะนำคือพยายามแยกรายจ่ายให้ชัดเจน ระหว่างสิ่งจำเป็นกับสิ่งที่อยากได้ หากรู้สึกเครียดเรื่องการเงิน แทนที่จะใช้จ่ายแก้เครียด ลองหากิจกรรมอื่นๆ ที่ทำให้ใจสงบ เช่น เดินเล่น อ่านหนังสือ หรือทำงานอดิเรกเล็กๆ จะช่วยผ่อนคลายได้โดยไม่ต้องเสียเงินค่ะ และสุดท้ายอย่าลืมนะคะว่า การเงินแม้จะมีขึ้นมีลง แต่สิ่งที่คุณมีค่ามากที่สุดก็คือความสามารถในการทำงาน ความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณเอง เดือนนี้อาจจะเหมือนพายุที่พัดแรง แต่เมื่อผ่านไปแล้ว คุณจะเข้มแข็งและวางแผนเก่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ มาดูกันที่เรื่องของโชคลาภนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้ โชคลาภของคุณอาจไม่ได้มาแบบง่ายๆ หรือมาเป็นลาภลอยทันตาเห็น แต่จะมาในรูปแบบของคนและโอกาสมากกว่าค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่หยิบยื่นความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำดีๆ ที่กลายเป็นโชคใหญ่ให้กับคุณในอนาคต บางครั้งโชคของคุณอาจไม่ใช่เงินสดทันที แต่เป็นการได้รู้จักคนสำคัญ ได้รับข่าวดี หรือได้รับโอกาสที่ช่วยให้การงานและการเงินเติบโตค่ะ สำหรับเรื่องการเสี่ยงโชค บอกเลยว่าเดือนนี้ถ้าอยากลอง ก็ให้เล่นเล็กๆ พอสนุกสนาน ไม่ควรหวังพึ่งการเสี่ยงโชคเป็นหลัก เพราะโชคลาภทางตัวเลขหรือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปยังไม่เด่นนัก แต่ถ้าเป็นลาภเล็กๆน้อยๆจากการเดินทาง การเจอของถูกใจในราคาถูก หรือมีคนเอาของฝาก ของขวัญมาให้ถือว่ามีเข้ามาให้ชื่นใจแน่นอนค่ะ นอกจากนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้บ้านใกล้ใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตรหรือแค่การแผ่เมตตาให้ผู้อื่น ก็จะเสริมดวงโชคลาภให้ดียิ่งขึ้น ลาภเล็กๆ อาจกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณก้าวต่อไปได้อย่างมั่นใจค่ะ ดังนั้นโชคลาภของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ แม้ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ทันที แต่เป็นโชคที่มาจากคนดีๆ โอกาสดีๆ และพลังบุญที่คุณทำไว้ค่ะ เรื่องความรักของชาวราศีมังกร สำหรับคนโสด ช่วงต้นเดือนคุณอาจได้เจอใครบางคนที่เปิดใจเข้าหาคุณ แต่เหมือนมาในจังหวะที่คุณยังไม่พร้อม หรือกำลังวิตกกังวลกับชีวิตอยู่ ทำให้คุณตัดสินใจเรื่องความรักได้ยาก บางครั้งอาจเลือกที่จะถอยออกมาก่อนค่ะ แต่พอถึงช่วงกลางเดือนจะมีคนที่น่าสนใจเข้ามา ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นได้ แต่ต้องระวังเพราะบางครั้งอีกฝ่ายอาจไม่ได้เข้ามาด้วยความจริงใจทั้งหมด อาจเป็นความสัมพันธ์ที่หวังพึ่งพิง หรือหวังให้คุณเปย์มากกว่า คนที่โสดมานานก็ยังมีแนวโน้มที่จะโสดต่อไป แต่จะเป็นการโสดที่มีความสุขมากขึ้น เพราะคุณเริ่มเข้าใจตัวเองและไม่รีบคว้าความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ค่ะ สำหรับคนมีคู่ ต้นเดือนคุณจะใส่ใจและทุ่มเทความรัก ทำให้คนรักมีความสุข แต่ลึกๆอาจรู้สึกอึดอัด เพราะบางเรื่องคุณต้องฝืนใจ เก็บความรู้สึกไว้ไม่พูดออกมา พอถึงช่วงกลางเดือนอาจเกิดความตึงเครียดจนระบายใส่กัน มีโอกาสทะเลาะหรือเข้าใจกันผิดได้ง่าย หากเป็นคู่แท้คนรักของคุณจะถอยออกมาสงบใจ และค่อยกลับมาแก้ปัญหาด้วยกัน แต่ถ้าไม่ใช่คู่แท้ ความสัมพันธ์นี้ก็มีเกณฑ์ที่จะจบลงแบบชัดเจนค่ะ ดังนั้นเดือนนี้ความรักของชาวมังกรจึงเป็นช่วงเวลาที่ทดสอบหัวใจ ถ้าใครใช่จริงๆ ก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกัน แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือการเรียนรู้เพื่อเปิดทางให้คุณเจอสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตค่ะ ในเรื่องสุขภาพของชาวราศีมังกร เดือนนี้อยากให้คุณระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของมีคมบาด มือโดนมีดกรรไกร หรือเครื่องใช้ในบ้านที่อาจทำให้เกิดแผลถลอกได้ง่ายๆ รวมถึงการโดนสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์จรจัดข่วนหรือกัด ก็ควรระมัดระวังเช่นกัน หากเลี้ยงสัตว์อยู่ที่บ้าน แนะนำให้ดูแลความสะอาดให้ดี และถ้าเกิดบาดแผลขึ้นมาเล็กน้อยก็ไม่ควรมองข้าม ควรทำความสะอาดทันทีเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ ในภาพรวมสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดี แต่สิ่งที่อยากให้ใส่ใจมากขึ้นคือ การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท การทำงานบ้าน การใช้เครื่องมือหรือการเล่นกับสัตว์ ควรมีสติอยู่เสมอ และเสริมด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายสดชื่นพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรในเดือนกันยายนนี้ ภาพรวมถือว่าเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและการเรียนรู้ค่ะ การงานเด่นชัดมาก คุณจะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน และมีโอกาสก้าวหน้าได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ โดยรวมแล้วเดือนนี้คือช่วงเวลาที่แม้จะมีอุปสรรคบ้าง แต่ก็เป็นเดือนแห่งการเติบโตและพัฒนาตัวเอง คุณจะได้เรียนรู้วิธีจัดการทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน และเรื่องใจไปพร้อมกันค่ะ และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกร ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หวังว่าคำทำนายนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ ได้ใช้เป็นแนวทางในการวางแผนชีวิต และเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา อย่าลืมว่าดวงชะตาเป็นเพียงแนวทาง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการกระทำและความตั้งใจของเราเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญให้พบเจอแต่เรื่องดีๆในทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในดวงครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ